หายใจเข้าลึกๆไอ้หน้าเหรอโอเค
อ่า
ฉันกำลังจะไป theater soon แล้วก็ตอนนี้ รู้สึก เหงามากเลยอะ ฉันต้องเล่นคนเดียวอะ นั่นโซโล่ด้วย
อ้อ
ฉันควรทำยังไงดีนะ
อ่า
Hey stop it น้องเอ้ย stop it เลย หยุดหยุดเลย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ให้ no พ่อไม่อนุญาต no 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 no
へえ。
ลูกเราเนี่ยก็แบบ มือถึงก็ใช้ได้เลยนะ โอ้หัวใจนายเต้นแรงมากเลยอ่ะ เขาเรียกว่าอ่อยใช่ไหมนะน้องลูกพ่อไม่ได้เคยสอนเลยนะน้อง ขอบคุณนะ ฉันรู้สึกดีมากขึ้นแล้วอ่ะ Some people like locking โอเค I
อ่า
แต่ว่าเธอนะเธอไม่ต้องมาช่วยเบรกฉันมากขนาดนั้นหรอก
อืม
แค่เธอคิดถึงฉันบ้างฉันก็ดีใจแล้วล่ะแหว
あー。
แหว
อ่า